เหรอ
ใช่ impostor สอง
เชี่ย
ขอให้ได้เป็นเจอกัน เอาแล้ว
ก็ลืมไปว่าพี่สแกน นานแล้วอะ ไม่ใช่ตานั้น
เอาแล้วดึงดึง เฮ้ยเดี๋ยวหอมหอมหอม หอม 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 เรามาด้วยกัน เฮ้ยเอาหอม
ไอ้สรุปพี่หอมเลย
เอ้าทำไมทำไมไม่ใช่หอมอ่ะ เอ้าเฮ้ยแตก
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว อ้าว
อำพรางศพเป้ามีอำพรางศพเป้า
อ้าวมิก
อ้าวคูณห้าไปเลยจังหวะนี้
เฮ้ยแต่มิสเตอร์เออยู่กับหอมครับเดินทับเท้ากันเลย
ผมผมอยู่ใครไม่รู้อะตอนนั้นผมเห็นอยู่เห็นลางๆตอนที่ก่อนที่กดอะ
ก็มิสเตอร์เอนี่ไง มิสเตอร์เอนี่ไง
สีเขียวเปล่าสีเขียวเดินผ่านเปล่า
อ๋อ
มิสเตอร์เอ
เออ งั้นก็เหลือพี่คาบิวคุณยูแล้วก็คุณมิก
อ่าใช่ไอ้เจ้ามิกเนี่ยมันอยู่ดีๆมันก็มากด
ฮะ
ฆ่าแล้วมาตีปุ่มเหรอ
ปกติต้องเป็นหอมนะ
โหดไปเปล่า
ป้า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 บทบทผมไม่จบ
ไม่ไม่
บทผมเลย
ไม่ไม่เอาดีๆเอา
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมเดี๋ยวนะมิก
ใจเย็นใจเย็น เออ
แล้วโหวตตัวเองไปแล้วหนึ่งโหวตด้วยนะ
รีบจังกดกดกด skip เหรอ
แล้วจะไปโหวตทำไมเล่าเดี๋ยวฆาตกรก็ไม่มีคนให้ฆ่ายิ่งคนน้อยอยู่
ฆาตกรยิ้มเนาะ
เออ
คาบิวหรือเปล่า
ไม่ไม่
ใครเป็นคนท
ไม่ใช่อ่ะตอนนี้เดินออกจาก dropship มาใช่ปะแล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปตรง
เฮ้ยแต่ทำไมไอ้มิกมันวิ่งเร็วกว่าหอมมาปกติหอมวิ่งเร็วมากเลยนะ
ำไม่ไม่ผมไม่คิดจะตีปุ่มอยู่แล้วผมรักษาสิทธิ์ผมไว้ไง
อ๋อ
รักษาสิทธิ์ตัวเองไว้
อ้าวแล้วรอบนี้ทำไมมิกมันเฮี้ยน <laughs> มันทำไมไปทำหน้าที่แทนเนี่ย
แต่ ใช่ใช่
ไม่เราเราเจอศพสีแดงตรงไหนอะมี
ไม่ไม่พี่ผมไม่ได้เจอผม
เออ
ไม่เจอ
กดกด
ไม่ละคือมันนึกยังไงกดอ่ะปกติมันเป็นหน้าที่ของไอ้เจ้าหอมนะ
ใช่ใช่ใช่อยากรู้อ่ะ
ก็พี่ ก็ก็ผมไม่ใช่ฆาตกรไงผมก็ต้องรีบกดไม่งั้นเดี๋ยวผมตาย
เออ อ๋อก็คือรี cooldown อย่างนี้เหรอ
<laughs> ใช่
อ๋ออ๋อใช้สูตรเดียวกัน
อ้าวอย่างนี้ใครแก้คอมมูอ่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ใครแก้คอมมูอ่ะ
เออใครแก้คอมมู
แก้เก่งนะเนี่ย
พี่พี่ภูมิ
ผมผมแก้
เฮ้ยภูมิแม่งแก้คอม
ผม
โอ้ยแก้ไวมากนะเพราะว่าแบบเออ
มูเก่งว่ะ โคตรเทพอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ
ใช่ พี่เขาทำเคสอะไรก็ไว
เฮ้ย
ผมใช้จอยพี่ผมใช้จอย
สุดยอดอ่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอ้ยอันนี้นับถือเลย
แต่อันไอโคโมอันเนี้ยหนูทำไม่เป็น
คอมมูมันยากมันต้องแบบไล่หมุนไงแต่แบบว่า
อ๋อ
น้องยูแก้ไฟ
เออ
เอ้ยน้องยูอ่ะคนดีน้องยูคนดีแน่นอน
ไฟดับตอนไหน หรอไฟดับด้วยเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่บอกเราพี่พีเอ
ไฟดับตอนไหนก่อน
เฮ้ยไม่
<laughs>
ไฟดับตอนไหนอ่ะ
เตแต่เขาพี่ไม่เตแต่เขาทำกับพี่ไว้เกมที่แล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เขาคนดีเราต้องค่อยๆซื้อใจไงคือคนมันน้อยเราก็ต้องเลี้ยงไว้ก่อนเราไว้ปาดไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบวชออกมัน
อ่า อ่า เออ
คาบิวเป็นแน่
ไม่มัน
ไม่
เลยอ่ะ
<laughs>
ใช่จะเป็นได้
อะไรครับเนี่ย
ออกจาก dropship มากำลังเดินเข้าไปทำ quest ตรงแลบ
ไม่ไม่ภูมิเชื่อดีที่ที่เขาไม่โหวตเพราะว่ากลัว <laughs> เดี๋ยวโดนอีก
ใคร <laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นแกก็อย่าไปเสี่ยมดีวะเอาเลยเนี่ยในต้นตายฟรีเลยเมื่อกี้ในต้นหอนหายใจแล้วไม่มีใครสืบเลย
สิ
โอ
ไม่ไม่แต่คือแต่คือเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มิกอะกดกดเลยใช่ป่ะเราเลยไม่รู้เลยว่าศพอยู่ที่ไหนหรือว่าใครเห็นในไอใครเห็น
้ อ่า อ๋อ อ่ะงั้น skip ก่อนเราไม่มีข้อมูลเราไม่มีข้อมูล
ใช่
เรา skip ก่อน skip ก่อน
เพราะว่าไม่มีใครเพราะมันไม่มีใครบอกได้ว่าต้น
เอ้ามันมา skip อะไรตรงนี้
อ้าวแล้วทำไมผมไม่โดนโหวตเอ้า
ผม skip นะผมไม่รู้นะ
โอ้ skip ผิดที่แล้ว
อ้าว
เอามิก
เอ้ยน้องยูน้องยู
น้องยูหนึ่ง
น้องยูเดี๋ยวเราไปเดินด้วยกัน
ฉันเป็นวิญญาณ หลอกทุกข์ทรมาน
น้องยู น้องยู มาเร็ว
ลองต่อสิ
น้องยู
ร้องได้แค่นี้
น้องยูมาเร็ว
เอ้า โหไม่ไม่เก่งเท่าพี่ยู ท่อนเดียวเขาก็ร้องได้ทั้งวันอะ
ต้องไปฝึกซ้อมเหมือนตายูเขาแล้วนะ
โอ้ย อะไรอ่ะ เอาเอาน้องยูไปไหน น้องยู น้องยู น้องยูไปไหนน้องยูน้องย
พีู่แบ๊กเขานอนที่บริษัทหรือเปล่าเนี่ยยังไม่เลิกงานอีกเหรอ
น้องยู ตรงนี้ ตรงนี้มา เนี่ย มันยังดูอีกเหรอ
ศพอยู่ไหนอะ
อ้าวน้องยู
เออศพอยู่ น้องยูตุยครับผม ศพ
เอ้า
ศพอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงแอดมินครับผม
อ๋อ
อ่าใช่
มันจะมีเมื่อกี้มันจะมีคนอยู่ฝั่งห้องแลบเลยอะมันจะมี เอ่อ ใครวะจำไม่ได้มิสเตอร์เอกับมิกปะไม่รู้นะ
มิสเตอร์เอมิกแล้วก็มีใครไม่รู้อ่ะมิสเตอร์เอพยายามจะมา
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ผมผมผมเมื่อกี้
ยืน ยืนตรงท่อเขาก็มาดู
ที่ที่ผมเห็นอะคือมีมิสเตอร์เอภูมิแล้วก็ผม
ใช่
เออ
สามคนเลย
เออ
แล้วก็มีคนที่มีคนที่กล้องอ่ะมีคนที่กล้องอยู่คนหนึ่ง
เออ
ทำไม
ผม
ผมดูกล้องอยู่
กับคาบิว
คาบิวดูกล้องอยู่นานมาก
อ่า
ทำไมกับคาบิวอยู่ในห้อง
อ๋อ
ออกมาดูก่อนนะออกมาดูกล้องก่อนก่อนนะ
กล้อง พี่ไม่หนูไม่เห็น
อ่าใช่ เดินเข้ามาเห็นหอม แต่ว่าไม่รู้ว่าหอม
ผมว่าศพอ่ะน่าจะตายตอนที่เออไอ้นี่ดังแปะมือดัง
อื
ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นนะทุกคนอยู่ตอนไหนอยู่อยู่ตรงไหนกันแปะตรงไหนกัน
ม
ผมอะผมไปแปะฝั่งซ้ายอยู่คนเดียว
มิสเตอร์เออยู่ตรงหน้าท่อฝั่งขวา
ผมแปะฝั่งฝั่งขวาอยู่คนเดียว
มิสเตอร์เออยู่ฝั่งขวาท่อ
อันนี้ฆาตกรกี่คนอ่ะ
เพราะว่าเออมิสเตอร์เอเดินมาเห็นผมแปะฝั่งขวาอยู่
ใช่
ตอนนี้แก้เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ฆาตกรกี่คน
สองคน
ฆาตกรอ่ะ
สอง
เหลือสอง แปลว่าเราต้องโหวตใครสักคนออกรอบเนี้ย
โอ้
ใช่
ถ้าเกมหน้าไม่อยากแบบว่าถูกตุย
ก็ อ่า
มีใครที่มีใครที่ไม่มีที่อยู่มั่ง
ถ้าย้อนกลับไปเกมแรกอ่ะคนที่ผมสงสัยตอนเนี้ยเหลือแค่สมายคนเดียวแล้วนะ
อ่า
ทำไมถึงเป็นหนูล่ะ
เออใช่ว่าจะถามก่อนที่สมายมา
เฮ้ยแต่สมัยดูกล้องนะ
จากไหนคาบิวดู
ตอนไหนอ่ะ
คาบิวดูอะพี่เมื่อกี้เห็นคาบิวเขาบอกอยู่
ไปเดินมาจากโอทู
แล้วศพอยู่ตรงไหนนะ
ตอน ตอนแรกอะไปอยู่ที่แลบ
ศพอยู่ตรงแอดมินจ้า
ตอนแรกอยู่ที่แลบแล้วไปห้องกล้องก่อนเห็นพี่หอมแล้วหนูก็ออกมาเดินไปห้องโอทูแล้วก็ขึ้นกลับมา เห็นคาบิว
อ้าว
แต่เกิดห้อง โอ ทู ก็ใกล้ๆกับแอดมินเลยนะพี่เดินแอดมินไปปุ๊บก็ถึง โอ ทู เลย
มันใกล้ตรงไหนวะเนี่ยมิกโคตรไกลเลย
ไม่ถ้าเราย้อนไป
ไม่ไม่
โอ้โ
ตรง
มันมัน
ห
ใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยว
ถ้าเรา ย้อนกลับไปศพ
อย่างไกลเลย
ขอขอเดี๋ยวเราขอถามนิดเดี๋ยวเราขอถามนิดนึงไอ้ตรงหลุมแถวโอทัวมันโดดไปที่ไหนได้บ้าง
ทอมอ่ะ
โอทูมันก็โดดไปห้องกล้อง
ห้องหรือเปล่า
แล้วก็ตรงใต้ห้องไฟ
ห้องกล้องแล้วก็ไอ้ตรง ตรงรูรูห้องไฟที่อยู่ข้างนอกห้องไฟ
เออ ตรงรั้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวมิสเตอร์เอพาไป
รูข้างล่าง
อ่าอ่า
ดูก็ได้เดี๋ยวมิสเตอร์เอพาไปดู
พาลง
โอ้ย แต่ถ้าย้อนกลับไปศพคุณทอมอ่ะมันตัดมันตัดได้เลยนะ
<laughs> อ่ะอ่ะ ใช่มิสเตอร์เออยู่
ศพสีแดง
อ่าเดี๋ยว
กับหอม
ตัดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนะเราเหลือยี่สิบวิเราต้องโหวตใครสักคนออกไม่งั้นจบคู่
เอาใครเอาใคร
แรกอะศพแรกหนูก็อยู่กับพี่ภูมิ
ผมผมตามผมตามคุณภูมิอ่ะผมเชื่อใจคุณภูมิ
ผมผมขอตามด้วยขอตามด้วย
โอ้โหชิบหายแล้ว
อ่ะคุณภูมิเอาเลยจิ้มมา เร็วไวๆเร็วเดี๋ยว
ผม
ผมว่า
ไม่ทัน
สมายนะผมว่าผมสมายอ่ะ
self-report ผมว่า self-report
ฮะ self-report ใครวะเนี่ย self-report
เอ้ยไม่ใช่ self ดิ จะ self ได้ไงมิสเตอร์เอ็มมิสเตอร์เอ
เอาไอ้ภูเอาโหวตคุณภูมิแล้วกัน
อ่างั้นงั้น ผมไม่รู้นะ
ผมโหวตคุณภูมิอ่ะ
อ่า
เอาจบแล้วแพ้แล้วอย่างเงี้ยโอ้โ
โอ้ย
เอาสมัยออก
ห
ลาก่อนโชคดีครับโชคดีโชคดีครับ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวมิสเอพาไปดู
ขอให้ปลอดภัย
มาไปเดี๋ยวมิสเอพาไปดูตรงหลุมอ่ะ
สมายหลุดแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้า
เอาไม่ต้องพาไปดู
เอา
เอา เอาสมัยหลุดโอ้สมัยขี้โกงอ่ะสมัยกดออก